กลับมาอยู่ด้วยกันต่อในช่วงที่ สาม ของรายการคนหลังข่าวกับคนไฮเทคค่ะ ที่เรายังคงนำเอาเทคโนโลยีรวมถึงนวัตกรรมอันทันสมัยที่นำไปใช้ในแวดวงต่างๆ มานำเสนอให้คุณผู้ชมได้ติดตามกันอย่างต่อเนื่อง ช่วงนี้ก็จะเกาะติดนวัตกรรมที่นำมาใช้ในเรื่องของทางการแพทย์ หรือว่านวัตกรรมสุขภาพนั่นเองนะคะ วิธีการกระบวนการในการรักษาและนำมาใช้เป็นอย่างไรบ้าง ติดตามไปด้วยกันในช่วงคนไฮเทคค่ะ
ปัจจุบันนี้เทคโนโลยีสิ่งอำนวยความสะดวก Assistive Technology สำหรับคนพิการได้รับการคิดค้นและพัฒนาอย่างมาก ก่อให้เกิดนวัตกรรมต่างๆ ที่เข้ามามีบทบาทสำคัญ และช่วยพัฒนาคุณภาพชีวิตของคนพิการ โดยเฉพาะอย่างยิ่งทางด้านการศึกษา เนื่องจากเทคโนโลยีสิ่งอำนวยความสะดวกช่วยเพิ่มโอกาสทางด้านการศึกษาและสังคมให้กับคนพิการ เอื้ออำนวยให้คนพิการสามารถพัฒนาศักยภาพของตนเองในการเรียนรู้สิ่งต่างๆมีความพร้อมในด้านการศึกษามากยิ่งขึ้น ลดข้อจำกัดด้านต่างๆในการเข้าถึงการเรียนการสอน แต่การจะใช้เทคโนโลยีสิ่งอำนวยความสะดวกให้เกิดประโยชน์สูงสุด ก็ต้องตอบสนองต่อความต้องการจำเป็นของคนพิการแต่ละบุคคลให้มากที่สุด โดยการปรับใช้เทคโนโลยีสิ่งอำนวยความสะดวกให้เหมาะสม และตรงความต้องการของแต่ละบุคคล เนื่องจากแต่ละบุคคลก็จะมีข้อจำกัดต่างๆ และการดำรงชีวิตที่แตกต่างกันค่ะเช่น คนพิการด้านร่างกาย จะมีข้อจำกัดในด้านการเคลื่อนไหวหรือการเดินทาง แต่ข้อจำกัดของแต่ละบุคคลในความพิการประเภทนี้ก็จะแตกต่างกันออกไป คือบางคนสามารถเคลื่อนไหวได้ดี บางคนไม่สามารถเคลื่อนไหวได้ด้วยตนเอง บางคนมีปัญหาด้านการใช้แขนและมือ จากการประเมินในสหรัฐอเมริกาเราพบว่ามีคนวัยผู้ใหญ่มากถึง หกสิบเอ็ด ล้านคนที่มีภาวะบกพร่องทางการเคลื่อนไหวและการพูด อันนี้เป็นรายงานที่ได้มาจากศูนย์ควบคุมและป้องกันโรคแห่งสหรัฐหรือ ซี ดี ซี นะคะ นี่ก็เลยเป็นแรงบันดาลใจให้ Google พัฒนาเครื่องมือใหม่เพื่อให้ผู้พิการสามารถสั่งการทำงานของสมาร์ทโฟนได้สะดวกมากขึ้น เช่น Camera Switches การใช้การแสดงออกของสีหน้าแทนการใช้นิ้วกดหรือเลื่อนบนหน้าจอเพื่อที่จะเลือกโหมดต่างๆของสมาร์ทโฟน Activate การใช้แสดงท่าทางเพื่อออกคำสั่งสมาร์ทโฟน เช่น การส่งข้อความหรือการโทรออก นอกจาก สอง ฟีเจอร์ใหม่ข้างต้นที่บอกไว้แล้ว เราคาดการณ์กันว่าคงจะได้มีโอกาสใช้ในระยะเวลาอันใกล้นี้ค่ะ ที่ผ่านมา Google ได้มีการพัฒนาระบบต่างๆเพื่ออำนวยความสะดวกให้กับคนพิการเช่น ระบบสั่งการด้วยเสียง โปรแกรมการอ่านออกเสียงข้อความบนหน้าจอ และระบบคำบรรยายอัตโนมัติบนคลิปวิดีโอ ในเรื่องเทคโนโลยีเพื่อผู้พิการ ทางฝั่งคู่แข่งอย่าง Apple ก็ได้มีการพัฒนาฟีเจอร์ต่างๆ มาโดยตลอดเช่นเดียวกัน อาทิ ระบบ Assistive Touch ใน iPhone และ Apple Watch เพื่อให้สามารถควบคุมอุปกรณ์ด้วยการใช้นิ้วเดียวแตะบนหน้าจอ และระบบ Voice Over เพื่อให้สามารถใช้ Apple Watch ขณะกำลังเดินด้วยไม้เท้า หรือกำลังใช้สุนัขนำทางอยู่ นอกจากนี้ Variable ห้าร้อย ก็สนับสนุนให้มีการพัฒนาเทคโนโลยีดิจิทัล เพื่อรองรับผู้พิการที่ทำงานจากที่บ้านในช่วงที่มีการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า โดยมีการยกตัวอย่างนวัตกรรม สี่ อย่างที่ช่วยแก้ปัญหาและอุปสรรคที่ผู้พิการต้องเจอได้ค่ะ หนึ่ง Seeing เอ ไอ แอปพลิเคชันจาก Microsoft สำหรับผู้พิการทางสายตา เพียงใช้กล้องบนสมาร์ทโฟนจับภาพสิ่งรอบข้าง แอปพลิเคชันจะบรรยายให้ผู้ใช้รับรู้ถึงรายละเอียดด้วยเสียง โดยสามารถจดจำใบหน้าคนที่คุณรู้จัก และยังสามารถอธิบายลักษณะและการแสดงออกบนใบหน้าได้ นอกจากนั้นแอปพลิเคชันก็ยังมีฟังก์ชันอ่านภาพบนใบหน้า เอกสารต่างๆ และสามารถสแกนบาร์โค้ดในร้านค้า เพื่อให้คำอธิบายผลิตภัณฑ์ ซึ่งตอนนี้มีให้บริการเป็นภาษาอังกฤษและภาษาอื่นๆอีก เจ็ด ภาษาค่ะ สอง Google Action Block Google มีการเปิดตัวแอปพลิเคชัน Action Block เพื่อให้ผู้ที่มีความบกพร่องทางสติปัญญา สามารถทำกิจกรรมบนมือถือได้ เช่น การโทรศัพท์หาเพื่อนร่วมงานหรือสมาชิกครอบครัวได้ง่ายๆ ด้วยการสร้างไอคอนขนาดใหญ่ หรือภาพบนโฮมสกรีน เพียงแค่ผู้ใช้คลิกที่บล็อกเพียงแค่ครั้งเดียวเท่านั้น ก็จะสามารถเข้าถึงฟังก์ชันที่ต้องการได้ สำหรับผู้ที่มีปัญหาในการสื่อสารนะคะ ก็ยังสามารถตั้งค่าให้มือถือพูดคำที่ต้องการได้อีกด้วย Action Block รองรับการใช้งานบนมือถือระบบ Android ทุกรุ่นค่ะ สาม Zoom Transcript ฟังก์ชันการถอดคำบรรยายสดของ Zoom เพื่อช่วยทำให้ผู้ใช้ที่มีความบกพร่องทางการได้ยิน สามารถมีส่วนร่วมในการประชุมออนไลน์ได้ แอปพลิเคชันนี้ก็ยังอนุญาตให้ผู้ใช้สามารถทำสำเนาของคำบรรยายของการประชุมที่ถูกบันทึกเอาไว้เพื่ออ่านในภายหลังได้ด้วย นอกจากฟังก์ชันนี้จาก Zoom เองยังมีแอปพลิเคชันถอดเสียงถึง ยี่สิบหก แอป ที่สามารถใช้งานร่วมกับ Zoom ได้ด้วยค่ะ สี่ Google Voice Access Google Voice Access นี้ทำให้ผู้ที่มีความบกพร่องทางร่างกายไม่สามารถเคลื่อนไหวได้ สามารถสั่งการด้วยเสียงเพื่อควบคุมโทรศัพท์มือถือ ไม่ว่าจะเป็นการกดปุ่มหรือการเลื่อนหน้าจอโดยไม่จำเป็นต้องสัมผัสหน้าจอโทรศัพท์เลย ก็ถือว่ารองรับการใช้งานทั้งมือถือและแท็บเล็ตระบบ Android ค่ะ ดังนั้นการเลือกใช้เทคโนโลยีให้เหมาะสมกับคนพิการแต่ละบุคคล จึงถือว่ามีความสำคัญเป็นอย่างมาก โดยเฉพาะอย่างยิ่งเทคโนโลยีสิ่งอำนวยความสะดวกที่ช่วยในการเข้าถึงด้านการศึกษาหรือการเรียนรู้นั่นเองค่ะ นวัตกรรมที่เรียกว่าโมเลกุลมณีแดง ถือเป็นผลงานและความสำเร็จที่เกิดขึ้นจากฝีมือคนไทย ผลงานของคณะแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ซึ่งได้ค้นพบจากผลงานการวิจัย วิทยาศาสตร์พันธุกรรมในโครงการการพัฒนานวัตกรรมใหม่ในทางการแพทย์ที่มีมูลค่าและคุณค่าสูง ฟื้นฟูภาพ ดี เอ็น เอ โดยโมเลกุลที่ทำให้จีโนมเสถียรและการตรวจกรองมะเร็งจากโปรตีน หรือ อาร์ เอ็น เอ ในเม็ดเลือดขาว โดยใช้เวลาในการค้นคว้าวิจัยเรื่องนี้มานานเกือบ สามสิบ ปีค่ะ ศาสตราจารย์ดรนายแพทย์อภิวัฒน์มุทิรางกูล อาจารย์ประจำคณะแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย และหัวหน้าทีมวิจัย สำนักงานพัฒนาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งชาติ หรือ สวทช กล่าวว่า เมื่อมนุษย์มีอายุมากขึ้น รอยแยก ดี เอ็น เอ ที่ว่านี้จะลดลง ทำให้เกิดแรงตึงทั่วสายของ ดี เอ็น เอ จน ดี เอ็น เอ ไม่สามารถหมุนตัวได้อย่างปกติ และถูกทำลายได้ง่าย จึงพบรอยโรคใน ดี เอ็น เอ ของเซลล์ที่แก่ชราแล้วเยอะขึ้น ซึ่งรอยโรค ดี เอ็น เอ นี้ก็จะส่งสัญญาณให้เซลล์หยุดการแบ่งตัวตามปกติ และเข้าสู่ความแก่ชรา รวมถึงอาจนำไปสู่การกลายพันธุ์ และก่อให้เกิดโรคมะเร็งได้ค่ะ รอยโรคใน ดี เอ็น เอ ของเซลล์แก่ชรานี้ก็ยังสัมพันธ์กันกับการเกิดโรคไม่ติดต่อเรื้อรัง เช่นความดันโลหิตสูง สมองเสื่อม รวมถึงเป็นเหตุให้ร่างกายเสื่อมประสิทธิภาพในการซ่อมแซมตัวเอง มีผลให้แผลของผู้ป่วยเบาหวาน หรือแผลไฟไหม้หายยากเป็นต้นค่ะ โดยมีองค์ความรู้เดิมที่พบว่ามนุษย์เป็นสิ่งที่มีชีวิตที่ประกอบไปด้วยเซลล์ แล้วภายในเซลล์ก็จะมีนิวเคลียสอยู่ ภายในนิวเคลียสจะมีโครโมโซม และโครโมโซมก็จะมี ดี เอ็น เอ เป็นองค์ประกอบสำคัญ ซึ่ง ดี เอ็น เอ ถือเป็นสารพันธุกรรมคู่ที่ขดเป็นเกลียว ดังนั้นจึงต้องมีการคลายตัวแล้วขดใหม่ ในกระบวนการต่างๆของการดำรงชีวิต ในคนวัยหนุ่มสาว ดี เอ็น เอ ก็จะมีข้อต่อ หรืออาจเรียกว่าช่องว่างหรือรอยแยก ซึ่งจะช่วยให้ ดี เอ็น เอ นั้นสามารถยืดหยุ่น เวลามีการคลายตัวและขดตัวได้ดี แต่พออายุมากขึ้นหรือแก่ชราแล้ว ตัวข้อต่อดังกล่าวก็จะลดจำนวนลงเป็นลำดับทำให้ทุกครั้งที่ ดี เอ็น เอ มีการขดตัวและคลายตัวจะเกิดความเสียหายขึ้น เนื่องจากขาดตัวข้อต่อที่ทำให้เกิดความยืดหยุ่น และเป็นต้นเหตุทำให้เซลล์เกิดความชราหรือแก่ตัว ทำให้สิ่งมีชีวิตนั้นแก่ชราไปตามเซลล์ด้วย ก่อให้เกิดโรคภัยไข้เจ็บ เกิดริ้วรอยการเปลี่ยนแปลงตามธรรมชาติ ทั้งนี้โมเลกุลมณีแดงเป็นผลจากการต่อยอดจากการพบกลไกต้นน้ำของความชราบริเวณรอยแยกตรงจุดที่มี ดี เอ็น เอ methylation และเป็นที่มาของโมเลกุลมณีแดงนั่นเอง จากการค้นพบนำไปสู่การวิจัยและพัฒนาจนเข้าสู่การทดสอบในสัตว์ นั่นคือหนู หมู และลิง โดยได้ทดสอบกับหนูวัยชราที่มีแผลเบาหวาน แผลไฟไหม้ และพบว่าหนูวัยชรากลับเป็นหนูที่มีความแข็งแรง และกระตือรือร้นขึ้น ทั้งการทำงานของสมอง ตับ และไต ในส่วนของไขมันในช่องท้อง และพังผืดในตับก็ได้ลดหายไปด้วยด้านแผลเบาหวาน แผลไฟไหม้หายดี ไม่มีผลข้างเคียง นอกจากนี้ทีมวิจัยก็ยังได้มีการทดสอบในหมูแรกเกิด และทดสอบคุณภาพเนื้อเมื่อมีน้ำหนัก หนึ่งร้อย กิโลกรัม พบว่ามีเนื้อสัมผัสที่นุ่มขึ้น แน่นขึ้น ปัจจุบันนี้โครงการได้ทดสอบในลิงแสม และหนูที่เป็นโรคสมองเสื่อมแบบอัลไซเมอร์ พาร์กินสัน และปอดเป็นพังผืดขณะนี้ได้ทดสอบมณีแดงกับลิงแสมแล้ว สาม เข็มในระยะเวลา สาม สัปดาห์ จากที่วางแผนไว้ แปด เข็มในระยะเวลา แปด สัปดาห์ ซึ่งลิงแสมทุกตัวปลอดภัยดี และไม่มีผลข้างเคียงใดๆค่ะ สำหรับวัตถุประสงค์แรกของโมเลกุลมณีแดง นั่นคือต้องการใช้รักษาโรคในคนชรา ซึ่งจากการวิจัยก็พบว่ามณีแดงนั้นมีศักยภาพและโอกาสในการส่งเสริมสุขภาพในหลายด้าน ซึ่งนอกจากจะช่วยเพิ่มรอยแยก ดี เอ็น เอ ทำให้ ดี เอ็น เอ ชราคืนความหนุ่มสาว และลบรอยโรคใน ดี เอ็น เอ แล้ว ก็ยังสามารถรักษาโรคที่มีกลไกมาจากเซลล์ เนื้อเยื่อ และอวัยวะเสื่อมสภาพที่พบในคนแก่ชรา หรือแก่ชราเร็วจากโรคบางชนิด ตลอดจนรักษาโรคที่อวัยวะเสื่อมสภาพจากการถูกไฟไหม้ น้ำร้อนลวก ปอดพังจากบุหรี่ ตับ หรือสมองพังจากสุรา ไตพังจากสารพิษเป็นต้นค่ะ มณีแดงนี้มีหน้าที่ทำให้ ดี เอ็น เอ แข็งแรง ดังนั้นโรคต่างๆที่เกิดจากการที่ ดี เอ็น เอ ถูกทำลาย เช่น คนสูบบุหรี่แล้วปอดถูกทำลาย คนติดโควิด สิบเก้า แล้วปอดถูกทำลาย มณีแดงนี้จะช่วยฟื้นคืนได้ นอกจากนี้โมเลกุลมณีแดงจะมีคุณสมบัติในการย้อนวัยที่ ดี เอ็น เอ และเป็นกลไกสำคัญที่จะใช้แก้ปัญหาสุขภาพในสังคมสูงวัยแล้ว นอกจากนี้ก็ถือว่าจะมีศักยภาพในการสร้างรายได้ให้กับประเทศไทยอย่างมหาศาลด้วย กล่าวคืออีกไม่นานเกินรอนะคะ ที่มณีแดงนั้นจะถูกนำมาใช้ในระยะยาว ในปริมาณที่ใกล้เคียงกันกับวัคซีน และประเทศไทยของเราก็จะเป็นแหล่งเดียวในโลกที่ผลิตได้
รายการคนหลังข่าวจบลงแล้วนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อติดตามจะได้ไม่พลาดทุกข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจ นอกเหนือจากนี้เรายังมีอีกหลายแพลตฟอร์มช่องทางออนไลน์ให้คุณผู้ชมได้ติดตามค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook แอปพลิเคชัน TikTok Instagram และ Twitter เพียงแค่ค้นหาคำว่าคนหลังข่าวเท่านั้น คุณผู้ชมจะไม่พลาดทุกข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจและทันสมัยอย่างแน่นอน ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรายการค่ะ